เสานี้สวยมากเลย เพื่อนๆรู้กันหรือไม่คะว่ามันคือเสาอะไร มีความเป็นมาอย่างไร เรามาทำความรู้จักกับเสาต้นนี้ด้วยกันเถอะ
เสาที่พีคเจอนี้เรียกว่าเสาโรมัน เป็นหนึ่งในเสาที่หลายคนมักรู้จัก และเลือกใช้ในอาคารบ้านเรือนของตัวเองมากที่สุด เพียงแค่เห็นก็สัมผัสถึงความหรูหรา ความสวย มีระดับและแข็งแรงทนทาน
แล้วมันมีขึ้นมาได้อย่างไรหรอ
ย้อนเวลากลับไปในยุคกรีก ชาวเดิมกรีกโบราณสร้างบ้านเรือนของตัวเองด้วยวัสดุง่ายๆ และไม่ได้ออกแบบให้มีความสวยงามประณีตมากนัก แต่เมื่อเข้าสู่ยุคแห่งการบูชาเทพเจ้า ชาวกรีกจึงต้องสร้างวิหารให้เป็นที่อยู่ของเทวเทพเหล่านั้น แม้จะมีความเชื่อเทพเจ้าของตนยังมีธรรมชาติเหนือมนุษย์ธรรมดา แต่ก็มีความเฉลียวฉลาดและแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ จึงจำเป็นต้องสร้างวิหารให้มีความสวยงามกว่าบ้านเรือนของตัวเอง เป็นเหตุให้ต้องออกแบบตัวเสาให้มีความวิจิตร สละสลวย แข็งแกร่งทนทาน และพัฒนาต่อมาจนกลายเป็นเสาโรมัน
แล้วเสาโรมันคืออะไรล่ะ
เสาโรมันคือรูปแบบหนึ่งของเสาที่มีลักษณะคล้ายกับเสาโบราณตามสถาปัตยกรรมแบบคลาสสิก รากฐานจากกรีกโบราณและโรมัน โดยมีการเริ่มต้นและพัฒนามาตั้งแต่ยุคสมัยคริสต์ศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมา ด้วยความที่มีลักษณะสวยงามโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ เห็นแล้วทราบได้ทันทีว่าเป็นเสาโรมัน และเพิ่มความหรูหรามีสไตล์ได้เป็นอย่างดี จึงได้รับความนิยมจนต่อเนื่องถึงปัจจุบัน และมีการแบ่งรูปแบบของเสาโรมัน เพื่อการศึกษาสถาปัตยกรรมออกเป็น ห้า แบบด้วยกัน โดยปกติจะสังเกตง่ายๆได้จากสามส่วนคือ หนึ่ง ขอบคานที่พาดบนหัวเสา สอง บัวหรือลายสลักบนเสา สาม บัวค้ำยันประดับหัวเสา แต่รู้หรือไม่เสาโรมันไม่ได้มีเพียงรูปเดียวนะ เพราะเสาโรมันมีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายชื่อเรียก
ว้าว น่าสนใจจังเลย เรามาศึกษาเสาโรมันทั้งห้าแบบกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่เสาโรมันจากกรีกโบราณ ซึ่งมีสามแบบดังนี้ แบบที่หนึ่ง เสาดอริก
เสาดอริก เสาโรมันที่หน้าตาเรียบง่ายที่สุดในยุคกรีกโบราณ คงต้องยกให้ เสาดอริก มีต้นกำเนิดมาจากแผ่นดินใหญ่ทางตะวันตกของกรีก เรียกได้ว่าเป็นรูปแบบเสาที่มีอายุยาวนานมากที่สุด ลักษณะตามลำเสาอาจเป็นแบบเรียบ หรือแบบหยักซี่ฟันประมาณ ยี่สิบ ร่อง บนหัวเสา เรียบง่ายเป็นคอสี่เหลี่ยมหรือวงแหวนธรรมดา ถึงแม้ว่าจะเป็นเสาที่เรียบง่าย แต่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คนนิยมใช้มากที่สุด สามารถพบได้บ่อยที่สาธารณะของต่างประเทศ เช่น โรงเรียน ห้องสมุด
จริงด้วยสิ เราเคยเห็นเสาแบบนี้ที่โรงเรียนสตรีอ่างทองด้วยนะ อยู่บริเวณหน้าอาคารสอง ต่อไปเสาแบบที่สองคือเสาแบบไอโอนิก
เสาไอโอนิก เสาสูงตระหง่านที่ถูกพัฒนามาจากดอริกรุ่นก่อน มีต้นกำเนิดในช่วงกรีกฟื้นฟู ประมาณศตวรรษที่ สิบเก้า เห็นได้บ่อยในสถาปัตยกรรมยุคนีโอคลาสสิก สามารถสังเกตลักษณะของเสาโรมันแบบไอโอนิกได้จาก ขนาดที่มีความใหญ่มากขึ้น แต่ยังมีความเรียบง่าย ส่วนบนหัว จะมีลักษณะขดม้วนแบบก้นหอยหรือประดับรูปไข่ ส่วนใหญ่จะติดตั้งไว้เป็นเสาหน้าบ้าน เพราะให้ความรู้สึกสง่า ยิ่งใหญ่และดูคลาสสิก จะเห็นได้ว่ามีการหยิบเสาแบบไอโอนิกไปใช้ในงานหน้าอาคารสำคัญมากมาย เช่น บ้านของดาราดังในยุค สิบเก้า สาม เสาแบบคอรินเทียน สำหรับเสาโรมันในยุคกรีกที่มีความหรูหรามากที่สุด คงต้องยกให้เสาคอรินเทียน เพราะมีลวดลายสลักซับซ้อนมากกว่าเสาก่อนหน้า จากหัวบนถึงเสาด้านล่าง จะเห็นได้บ่อยสถานที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา เช่น ศาล หรืออื่นๆ สังเกตลักษณะได้จากความสวยงามของเสาที่มีความละเอียดมาก ส่วนใหญ่นิยมทำลายใบอะแคนทัส ดอกไม้ พืชพรรณธรรมชาติอื่นๆที่สามารถหาได้ตามเมดิเตอร์เรเนียน แต่ด้วยความที่มีความละเอียดมาก เลยค่อนข้างแพง หากจะนำมาใช้ในบ้านทั่วไป เลยมีการพัฒนาต่อยอดให้ดูพอดีและราคาลดลงกว่าเมื่อก่อน จึงได้รับความนิยมในกลุ่มของคนที่มีค่อนข้างมีฐานะ
ต่อไปเป็นเสาโรมันในยุคโรมัน อีกสองแบบดังนี้ แบบที่สี่ เสาทัสคานี เสาโรมันแบบเรียบง่าย ในช่วงกำลังเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ที่ถูกพัฒนาในช่วงอิตาลีโบราณ สามารถพบได้ในสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ยุค ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ใช้งานบ่อยที่สุด เพราะมีความเรียบง่ายสไตล์มินิมอล ลักษณะของเสาทัสคานี จะเป็นเสากลมมน ลำเสาเนื้อเรียบ ค่อนข้างคล้ายเสาโรมันแบบดอริกเลยทีเดียว แต่จะมีความเรียบง่ายและดูคลีนกว่า ส่วนใหญ่มักใช้วัสดุไม้เนื้อแข็งมาทำเป็นเสา แต่ในไทยยังมีวัสดุอื่นให้เลือกสั่งทำ เหมาะกับบ้านทั่วไปและได้รับความนิยมมากในต่างประเทศ
ห้า เสาคอมโพสิต มาถึงเสาโรมันแบบสุดท้าย เสาคอมโพสิต แม้จะมีลักษณะเหมือนได้รับการพัฒนาผสมผสานระหว่างเสาโรมันแบบไอโอนิก และแบบคอรินเทียน มาผสมผสานกัน กับความรู้ด้านสถาปัตยกรรมจากอีทรัสกัน แต่ก็มีการเชื่อว่าเสาคอมโพสิตมาในยุคโรมันตอนปลาย ยุคนั้นเลยมีการนำวัสดุประเภทต่างๆ มาปรับใช้มากขึ้น เช่น หินอ่อน หินลาวา ดินภูเขาไฟ และอื่นๆ ก่อนจะพัฒนาจนค้นพบสิ่งที่เรียกว่า ซีเมนต์ สามารถสังเกตลักษณะของเสาคอมโพสิตได้จากลวดลายที่มีความสวยงามละเอียดมาก แม้จะละเอียดน้อยกว่าเสาคอรินเทียนก็ตาม และให้ความแข็งแรงทนทานได้มากกว่า
ในปัจจุบันนอกจากเสาโรมันที่จะฮอตฮิตในการสร้างอาคารให้มนุษย์อย่างเราๆแล้ว ผู้ผลิตหลายเจ้าก็ยังใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเสาของศาลพระภูมิเจ้าที่ด้วยเช่นกัน นับเป็นความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณระหว่างอารยธรรมกรีกโบราณ และความเชื่อแบบไทยๆที่ลงตัว ว้าว หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เรื่องเสาโรมันเพิ่มขึ้นเมื่อดูคลิปนี้จบนะ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ